สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะย้วยก็อยู่ที่งาน COSMOPROF CBE 2022 ค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ โดยในวันนี้ค่ะย้วยได้รับเชิญนะคะ จากสถานทูตอิตาลีให้มาชม Italian Pavilion เป็นยังไงบ้างนั้น ในงานนี้นะคะ ความน่าสนใจของเขาก็คือ มันเป็นงานรวมสุดยอดเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ ธุรกิจความงามจากหลายประเทศเลย อิตาเลียนก็เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอิตาลีเนี่ยเขาก็มีทั้งผลิตภัณฑ์ มีทั้งนวัตกรรมความงาม มีอะไรหลาย ๆ อย่างมานำเสนอ ก็เดี๋ยวเราไปเดินชมกันค่ะ ว่าในงานนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ มาเลย ค่ะสำหรับแบรนด์แรกนะคะก็คือ MY Organics ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเส้นผมทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย เท่าที่ดูก็จะมีเป็นแบบ Treatment Lotion นะคะ ตัวนี้น่าสนใจค่ะ เขาจะเป็นแบบ Anti Pollution Spray แล้วก็เป็นเรื่องของ Calming Refresh Spray ด้วยนะคะ สังเกตว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือจะเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แบรนด์นี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เลย อันนี้นะคะก็คือ
A little bit about your brand.
แบรนด์ Marie Amatori นะคะ เป็นสกินแคร์นะคะที่เราสามารถ customize ได้ก็คือเขาจะมีสูตรค่ะ ก็จะเป็นทรีทเมนต์1อย่างเช่นอันเนี้ทรีทเมนต์1ทรีทเมนต์2ทรีทเมนต์3คือก็ต้องมีการวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เราเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วก็อย่างเช่นคนนึงเนี่ยอาจจะ mix นะคะผลิตภัณฑ์ทรีทเมนต์1กับทรีทเมนต์3ด้วยกันได้อย่างนี้เป็นต้น ตัวนี้นี่เป็นอย่างตัวนี้นี่เป็นผลิตภัณ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฑ์ทรีทเมนต์ใช่ไหมคะ
made in Italy 100%
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทรีทเมนต์นะคะใช้สำหรับบำรุงผิว
100% นะคะแล้วก็มีทั้งสูตรที่เป็นแบบ
แล้วก็เป็นสูตรธรรมชาติออร์แกนิก 100%นะคะ
จะสามารถระบุได้เลยเป็นวีแกนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถจะ reduce เน้นการแบบว่า
เนื้อครีมเขาจะนุ่มมากแล้วก็เนียนละเอียดนะคะซึมซาบสู่ผิวได้ง่ายมากแล้วก็มีกลิ่นที่หอมตามธรรมชาติค่ะ
ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดตามนโยบาย 4R นะคะ reduce reuse recycle และ recover นั่นเองนะคะ
ใช้สามารถใช้นิดเดียวก็เกลี่ยได้ทั่วหน้าค่ะ
Thank you very much.
ค่ะ อย่างผลิตภัณฑ์นี่คือมีวางจำหน่าย
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเริ่มจะวางจำหน่ายที่แรกที่ King Power ค่ะ
ต่อกันเลยนะคะ
ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ
อ๋อมี
ค่ะ
โอ้แบรนด์นี้ค่ะ สวยมาก ๆ เลยอ่ะ เขาคือ ICC SRL ค่ะ ความกิ๊บเก๋ของเขานี่มันจะเป็นแบบแบรนด์เครื่องสำอางที่เขามีปุ๊กปุย <laughs> เราจะเรียกเขาว่าอะไรดี ดอกไม้ดอกไม้สมุนไพรในนี้ด้วยอ่ะ คือแบบเห็นความสวยแล้วมันก็แบบ อุ๊ย ไม่อยากใช้แล้วว่าอยากเอามาวางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบ essential oil อะไรพวกนี้นะ ก็บำรุงเล็บนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ด้วย
Tell us a bit about your brand.
packaging นี่ความรักโลกได้อีกนะคะ ค่ะนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Caral นะคะ ซึ่งเป็น โรงงานเรียกอย่างนั้นกันเป็นโรงงานที่เนี่ยนำเสนอในเรื่องของ Biogenesis นะคะ จะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมที่เขา no chemical but high quality นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของอิตาลีที่เขาโชว์ความรักโลกของเขาอะ ผลิตภัณฑ์ก็จะค่อนข้างมีความออร์แกนิกนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในทุกวันแพ็กเกจก็จะใหญ่โตอลังการนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเน้นแบบว่าใช้กันแบบจุกๆ แน่นๆ รัวๆ อะไรอย่างนี้เลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์นะคะที่จากธรรมชาตินะคะ l i s a t Milano Laboratory นะคะ ก็จะมีหลายอันด้วยกันนะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเส้นผมนะคะ แล้วก็ตัวที่เขาแบบภูมิใจเสนอมากเลยก็คือตัวที่เป็นมาสค่ะ สำหรับ บูธนี้นะคะก็จะเป็นของ Ita Cosmetici ค่ะ
Our brand is Femina, the company is Femina Cosmetics,
ก็จะเป็น บริษัทที่รับผลิตเครื่องสำอางนะคะ
and
ก็
we start this project in 2015,
เขาก็อยาก จะเปิดตลาดในเอเชียสำหรับอันนี้เหมาะกับคนที่อยากจะทำแบรนด์ของตัวเอง
and from the beginning we
มากกว่านะคะ
realized a cosmetic product
สิ่งที่เข้ามา display ในวันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่เขาได้
specifically studied for the Oriental skin.
เป็นผู้คิดค้นนะคะในแลบของ เขา
As you can see,
ก็จะมีหลายลายด้วยกันค่ะ
our
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง
main claim is
ของผลิตภัณฑ์ makeup นะคะ
luxury Italian cosmetic for the Oriental charm.
ก็สามารถมาคุยธุรกิจอะไรกันได้เลยนะเนี่ย
And what mean?
ค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็คือเฟมิน่าค่ะ นี่ก็จะเป็นแบรนด์เขาโน้ตไว้นะคะว่าเป็นเวชสำอางระดับหรูจากอิตาลี เสริมความมีเสน่ห์แบบตะวันออกนะคะ ก็จะมีหลายลายด้วยกันตั้งแต่ในกลุ่มของสกินแคร์นะคะ ไล่มาไปจนถึงแบบ makeup อะไรพวกนี้เลย ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมี shop ในประเทศไทยด้วยเนาะมีจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามีเว็บไซต์ .th อยู่ ตัวที่เราแอบสนใจอ่ะเราแอบสนใจตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้นี่จะมีความแบบเป็น glitter นะคะอ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาขายที่เครือเซ็นทรัลแล้วก็เครือเดอะมอลล์ด้วยค่ะ นี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกี่ยวกับเส้นผมอีกแล้วค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์เส้นผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสีผมอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็การบำรุงอะไรต่างๆ คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนี่เราสังเกตนะมี3บูธแล้วนะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นผมนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างแบบว่าจริงจังมากในเรื่องของ การนำผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นธรรมชาติเพราะเราปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าเกิดเราจะทำสีผมเราจะบำรุงเราจะดัดเราจะยืดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนของ chemical เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของอิตาเลียนเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของความใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ส่วนผสมนะคะที่เป็นออร์แกนิกค่ะ
By the mask, the signature,
ไหนคะ The nature one.
The pure essence nature one
อืม
เนี่ยนะคะ เรามี
like this.
Pure Essence ด้วย ก็คือใช้
The pure essence.
โอ้ยตายแล้วแต้ม
แต้มได้เลย แต้มไปที่ผิวโดยตรงได้เลยนะคะเอ้ยนั่นนั่นนั่นคุณจีจี
โอ้ยตายแล้วเออ
ได้ค่ะ May I อ๋อ
โอ้ยตายละ
Thank you
Me too.
อื
Oh, thank you.
มค่ะก็
อืม That's nice.
ว่ายังไง
Mixed together, and the packaging is like that.
Bellissima
I want to show you the packaging.
แพ็กเกจนะคะเป็นอย่างนี้
It's
ขายเก่งชีขายเก่ง บูธนี้ชีขายเก่ง
something even because it's the first one box.
มาก โอ้ยดูสิ
The secondary box is with the brochure inside.
โอ้ ค่ะโอ้
อืม
After that,
ว้าว
this is
มีกี่บล็อก
หุย
inspired to the caviar box,
ว้า
and we have this one,
ว
กล่องที่เห็น เมื่อสักครู่
like a jewelry.
หุย
นะคะเขาเหมือนกับดีไซน์มาจากกล่อง
ชีคือ top sales จากอิตาลี
ไข่ปลาคาเวียร์นะคะ
เอ อ
คือหมายถึงแบบว่าดีไซน์ได้แรงบันดาลใจ
คือเป็นคนที่สามารถเอาอินฟลูเอนเซอร์มากระจุกได้ขนาดนี้เลยนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยซึ่งเป็นน้ำหอมด้วยนะคะ
ดิฉันประทับใจมากเลยอ่ะนี่คือแบบ packaging เหมือนแบบเหมือนคาเวียร์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
This mask is old 25 years. Is like a vintage mask, but the powerful of this inside is much more lasting.
ค่ะ ค่ะมัสที่เอามาสกัดเนี่ยนะคะ มีอายุมากกว่า 25 ปีนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเรียกว่าเป็นวินเทจมัสแบบวินเทจแต่ว่ากลิ่นก็คือเข้มข้นหอมกรุ่นนะคะ สดใหม่เสมอ
ไม่จบยังไม่จบนะยังมีได้ต่อโอ้ยนางขายเก่ง
ยังไม่จบนางมีอีกนะคะ นี่คือ diffuser นะ คะ
And then we have the electrical one, touch.
บอกแล้วบูธนี้ top sale ของอิตาลีเออ
Is there is a brochure online. You can find all the product for the ambience, for the body,
อืม
even the line for the hotels. We are starting right now.
อืม
It's very niche, but
ส อืม
just for the luxury ones.
ค่ะสารพัดกลิ่นหอมนะคะ สามารถหาได้ที่นางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบรรดา
อืม
diffuser สำหรับในห้องในมุมโปรดในบ้านของเราหรืออะไรเงี้ยค่ะนะตอนนี้ก็คือ
อุ้ย
เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นแล้ว แล้วก็มีทั้งการขายออนไลน์ด้วยเนาะ
อุ้ยเลอค่าน่าชื่นชมลืมมะนาวมากรูดบ้านเราไปได้เลยเออ เออเออรบกวนออกเสียงชื่อแบรนด์อีกทีได้ไหมคะ
Acqua di Uvia.
โอ้ประทับใจมากออกเสียงได้ตรงมากกว่าเจ้าของภาษา
Hello.
นะคะจะเป็นแบบแนว anti aging นะคะ
ได้นะ
อืมอันนี้ผู้ดูแลแบรนด์นะคะผู้ดูแลแบรนด์เออ
เลือกใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติที่ดีที่สุดของแคว้นเขานะคะ มาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์ตรงนี้นั่นเองนะคะค่ะแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเราอะชื่นชอบด้วยเพราะว่าเหมือนกับด้วยผลลัพธ์ อันนี้ได้ยินไหมเนี่ย ด้วยผลลัพธ์นะคะ หลายคนเขาก็คือมีการทำ blind test แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ออกมาแล้วผิวคือแบบว่าเต่งตึงมากอย่างเงี้ยนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ลูกค้าชาวไทยของเราชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ ค่ะ
มาที่ผลิตภัณฑ์ผมอีกแล้วนะคะ อันนี้คือแบบว่า ความสีสันคือเจิดจรัสมาก เขาก็จะมีตั้งแต่บำรุงเลยนะคะ ตั้งแต่แบบ Home Beauty Spa Anti Dandruff ต่างๆนะคะ เรื่องของ Color นะคะ โดยมีส่วนผสมก็จะเป็นพวก argan oil นะแล้วก็มีแบบสารสกัดจากอัมพัน amethyst ไหมซาติน มุกดำมุกขาวมาให้หมดทะเลนะคะ อ๋อนางแบบรับผลิตด้วยนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ในบูธของ Hair Company
Company นะคะ เป็นแน่นอนเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมโดยเฉพาะนะคะ
Professional นะคะก็
ตรงนี้เราเห็นเลยว่ามีหลากหลายกลุ่มผลิตภัณฑ์มาก
นางอยากจะมาผลิ ตภัณฑ์ให้กับกลุ่มในเอเชียนะคะไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม
หลักๆดังๆเลยก็
ไทยแลนด์อะไรพวกนี้นะ
เรื่องของ
โอ้อันนี้นะคะเป็นโรงงานเครื่องสำอางนะคะ ที่ก่อตั้งมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ เอบริสเตเรีย มาเจนตินานะคะ ก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะ อย่างในนี้นะคะ สังเกตว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบดีไซน์ ก็จะมีทั้งแบบวินเทจอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เหมือนเขาแบบว่าเตรียม product มาไม่ค่อยเยอะนะคะ ตู้ว่างหัวใจว่างอยู่ไหมคะ เพื่อนโสดค่ะ <laughs> อ๋อบูธสุดท้ายแล้วนะคะ ของ Carol นี่ก็จะเป็นแบบแนวผมอีกแล้วนะคะ โอ้ยความ advertising ก็จะมีแบบเป็นสาวเอเชียมาด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในตู้นะคะ ก็จะเน้นเป็น
มาทางนี้นะคะคารานะคะแบรนด์สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เหมือนเดิมค่ะเรื่องของเส้นผมนะคะ
Please tell us a bit about your brand.
ก็สรุปนะคะสำหรับผลประกอบการของ Italian Pavilion นะคะ ก็คือหลักๆอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นบริษัทเครื่องสำอางของอิตาลีที่เขามาอยากจะเปิดตลาดในทวีปเอเชีย เพราะว่างานนี้เขาก็จะเชิญนักธุรกิจนะคะ ในภูมิภาคเอเชียมากันหมดเลยใครที่สนใจอยากจะ launch แบรนด์ตัวเอง ก็สามารถที่จะมาดูนวัตกรรมที่นี่ได้ค่ะ หรือก็ยังมีบางแบรนด์เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นบางแบรนด์อย่างเช่นแบรนด์แกรนมาเรียอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็จะแบบเดี๋ยวเขาจะไปขายที่ King Power ต้นปีหน้านะคะ แล้วยังมีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์เครื่องสำอางอ่ะจำชื่อไม่ได้ อันนี้ค่ะเขาก็เดี๋ยวเขาจะเข้าในเครือของ The Mall และเซ็นทรัลชื่ออะไรนะคะ แบรนด์ที่จะมาขายที่ The Mall เซ็นทรัล
Femine
เฟมินี <laughs> เกลียดการออกเสียงกันเลยนะ
Femine มันมาจากคำว่า
พิธีกร
feminine นั่นเอง femine
ไม่นะเว้ยในมุมของคุณพิธีกรนะคะของงานในวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างสำหรับItalian
ที่เกินเออเกินมาก
Pavilion
Italian Pavilion งาน COSMOPROF นะคะก็เมื่อสักครู่นี้มีบทมาก็รู้แล้วว่า COSMOPROF เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้า beauty ที่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับคนอิตาลีนะคะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าเขาก็เอามาจัดที่นี่เนี่ยก็คือแบบว่ามีงานแสดงแบรนด์เนี่ยตั้งถึง 14 แบรนด์ด้วยกัน มันก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจ น่ารู้จักทั้งสิ้น เพราะว่าคุณภาพระดับอิตาลีอะเนาะคุณเนาะมันจะแพ้มันจะพลาดค่ะไม่ได้เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์เขาจะมีความแบบ Sustainability มากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเห็นจากตรงนี้ได้เลยและหลายแบรนด์ก็คือผลิต
อืม
สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ออกมาให้มันเหมาะกับคนเอเชียเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้เลยว่าโอเคตอนนี้เนี่ยอิตาลีกำลังมา
แล้วเราอ่ะ
อืม
แอบสนใจนิดนึงก็คือพวกผลิตภัณฑ์ที่อย่างเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเวลาเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ในลักษณะของออร์แกนิกที่เป็นผลิตภัณฑ์เส้นผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเน้นในเรื่องของทรีทเมนต์บำรุงแต่ตอนนี้ในเชิง
อืม อืม อืม
chemical เนี่ยมันก็เริ่มมีการเอาเทคโนโลยีในเรื่องของความ sustainable beauty มาใช้
อืมใช่ใช่
ในกลุ่มของhair color หรือการดัดการยืดอะไรพวกนี้มากขึ้นอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย
ใช่ ใช่หลายๆแบรนด์เราเห็นมากขึ้นว่าเขาบอกเลยว่าโอเคอันนี้เป็น Vegan นะอันนี้เป็นแบบออร์แกนิกนะอะไรเงี้ยจนเราไม่น่าเชื่อเนาะเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานพวกนี้มันต้องเป็นเคมีสูงๆอะแต่ตอนนี้แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราพัฒนาจนเขาสิเนาะเขาพัฒนาจนแบบมาถึงจุดนี้ได้แล้วว่าสามารถให้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพดีมากได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีอีกต่อไปอืม
อ่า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  อืมอืมอืม อืมก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากเลยนะคะก็
ค่ะ อืม
งานมีถึงวันที่ 17
ใช่ๆ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติใครสนใจอ่ะอย่างชื่อของ Italian Pavilion เมื่อกี้แอบได้ยินท่านทูตพูดประมาณว่าก็ จัดบ่อยๆในประเทศอื่นๆใน location อื่นๆด้วยที่จะเป็นลักษณะนี้เพื่อที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ใช่ค่ะของอิตาลีให้แบบเป็นที่รู้จักในทั่วโลกนั่นเองอืม
ค่ะเอาล่ะงั้นเราปิดรายการกันเลยดีกว่านะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมช่องของ
ใช่นะคะ
Laura Yuai นะคะ
ค่ะ Ciao Ciao วันนี้ต้องพูดแบบนี้ Ciao
Ciao ciao